สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ผู้เป็นเจ้าของประเทศที่รักสุภูสุคน ปาด ข่อยบางหัวล้านได้งามคักได้คลองแถมไม่ใหญ่ โอ้หัวล้านได้ไผเนาะ กีตา วันนี้พาพี่น้องป้องปายสุภูสุคนมาเบิงไอ้ปลูก ไอ้ลูกฟิกครับมะเดื่อฝรั่ง ปลูกเป็นก้อนยี่สิบต้นตายหมดครับ พูดเหลืออยู่สามต้นเป็นยังคือตายแม่งกอกเจาะไหมครับแม่งกอกนี่เป็นเอินหนอนอะเนาะนี่จอ จอแบบเขาบ่เห็นไหมครับ เพราะกว่าสิเห็นมันตายแล้วนี่ เป็นเป็นด้วงครับตัวขาวๆอวบๆอ้วนๆปิ้งแซ่บๆครับ แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาเขาเอ่อพอเขาแก่ตัวมาเขาจะเป็นเป็นแมลงปีกแข็งไหมครับ บ้านข่อยเอื้นแมงกอกไหมครับ เขาจะจ่อกินเปลือกกินน้ำเลี้ยงต้นว่าตายเลยครับ นี่ครับหักคอหล่อเลย โอ้สร้างหลายบ่เห็น อ่ะถึงเขาปล่อยให้ เงามันหกน้ำ กับบ่เป็นหยังครับเพราะตอนไว้หลายต้นก็เลยมาปลูกเองก็วิธีปลูกนะครับเนื่องจากว่าดินดินเมืองไทย เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีความเป็นกรด ก็คือดินเปรี้ยวบ่แม่นดินเข้มนะครับดินเปรี้ยวดินส้มครับดินเปรี้ยวเพราะฉะนั้นวิธีปรับปรุงก็คือต้องเอา เอ่อปูนขาว หรือว่าถ้าจะให้ดีที่สุดคือต้องเป็น โดโลไมต์ไหมครับโดโลไมต์ครับโดโลไมต์มันสภาพมันเป็น เป็นเป็นด่างเออสภาพมันเป็นด่างพอดินเป็นกรดมันจะด่างมันก็สิมาเสมอกันนะครับค่า พี เอช นะครับค่า พี เอช ได้ดินนะครับมันก็สิมีอยู่ระหว่างกลางเอียงก็ห้าบ่ครับเอียงก็ห้าหกเอียงประมาณนี้ไหมครับค่าเขาเอิ้นวัดทางทางไอ้คุณ เอ่อความเป็นกรดเป็นด่างของดินครับอยู่ที่ห้าเอียงจำอะไรนี่ครับว่านี่เลยครับนี่ แต่ว่าถ้า อีกกรณีหนึ่งผู้ลางคนก็จะใส่สารที่ขาปวกไหมครับ ก็จำซื้อว่าอะไรกันก็โรยก้นหลุมก่อน ก็จำเป็นบ่ ก็บ่จำเป็นเพราะว่ามันก็เป็นแต่ตัวมันซื้อว่าจังไดล่ะคือ มันอันตรายไหมครับมันเป็นอันตรายแต่ว่าก็คือซอยเฮาป้องกันปลวกได้แบบอย่างดีเยี่ยมเลยแต่ว่าเฮาผมเอาแค่ปูนขาวรองก้นหลุมกับพ่อเพื่อปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางให้มันให้มันมามาไปมากลับมาจากเป็นดินกรดจากเป็นเปรี้ยวมาแป๊บให้มันสภาพเป็นกลางเหมาะที่พืชที่จะเริ่มเติบโตรากพืชจะไปได้ไกลนะครับมีความจำเป็นบ่ในการปรับปรุงดินจำเป็นครับจะเป็นมากๆเลยเนื่องจากว่าดินเฮา เป็นดินบ่ดีไหมครับดินสภาพมันเป็นกรดคือว่านะเนาะวิธีปลูกนะครับเด้อเนี่ยเอาถุงออกจากถุงนี่ก็เอาทั้งหากลงครับเอาทั้งหากลงอย่าเอาปลายมาลงนะครับ <laughs> อย่าเอาปลายลงปลายลงไปยังตายตัวเนาะหวีหวีเห็นว่าก็ได้ อ่า มันนี่เรื่องบอกขาตั้งกล้องมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกแล้วเสียงเสียเอาให้เบิ่งเนาะครับแม่เนาะสวัสดีครับ